DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผม วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมารับชมคู่รอบรองชนะเลิศนะครับในซีซั่น Full Color สโมสรนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมกระทาแหละครับจากคลับฮอสเปอร์เป็นการ comeback กลับมานะอยู่ในช่วงแข่งขันโปรลีกของคุณจอมแล้วก็แวะมาลงรายการ DB แหละครับแล้วก็วันนี้นะครับจะเจอกับคุณเอิร์ธซูเปอร์เอิร์ธนะครับเป็นนักแข่งหน้าใหม่ไฟแรงมาลงรายการ DB ครั้งแรกแล้วก็เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศถือว่าไม่ธรรมดาครับแล้วก็ต้องมาเจอกับคุณจอมกระทาแหละครับแชมป์ยี่สิบสามสมัยเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเข้าไปชิงได้สำเร็จระหว่างคุณจอมกระทาเล่นอินเตอร์มิลานจะเจอกับคุณเอิร์ธนะครับเล่นบาร์เซโลนาเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงของบาร์เซโลนาก่อนนะครับเล่นโดยคุณเอิร์ธมาในแผน สี่ สาม สาม long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูวิกตอร์ไบยาคู่เซนเตอร์ครับตูรามยืนคู่กับปูโยด้านซ้ายจะเป็นคุนเด้แต่ว่าจะตั้งเป็น ซี บี นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นเบลติกลางรับตัวเดียวครับเซโกบุตเกตกลางสองตัวครับกาวี่ยืนคู่กับเลดี้ส่วนหน้าต่ำนะครับจะใช้เป็นยวนครับแล้วก็คู่หน้าเลียวเนลเมสซี่ด้านขวาด้านซ้ายจะเป็นซามูเอลเอโต้นะครับผมส่วนฝั่งคุณจอมกระทานะครับเล่นอินเตอร์มิลานมาในแผน สาม สี่ สาม long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูครับยานซอมเมอร์สามเซนเตอร์นะครับคานาวาโรสเตฟานเดอร์ฟี่แล้วก็แบโกมี่กลางรับสองตัวนะครับเปียโลยืนคู่กับเวียร่าด้านขวาจะเป็นเซนติด้านซ้ายจะเป็นซีดอฟนะครับแต่ว่าตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ไม่ใช่ปีกเนาะแล้วก็สามหน้าเป้าครับลูมินิเก้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นอาเดโนแล้วก็หน้าต่ำนะครับใช้เป็นโรเบโตบาโจแล้วครับ เอาละครับรอบรองชนะเลิศครับในซีซั่น Full Color สโมสรนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมแล้วครับอินเตอร์มิลานจะเจอกับคุณเอิร์ธครับบาร์เซโลนาพร้อมแล้วเกมเริ่มว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานของคุณจอมกระทาแหละครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนคุณเอิร์ธนะครับบาร์เซโลนาจะบุกจากขวาไปซ้ายครับมาในชุดสีเขียวๆนะของบาร์ซ่า เล่นกันที่สนามกลางแล้วครับของ eFootball เอาเลยเพลย์แรกของคุณจอมได้ double touch ลูกนี้ก็ยังติดตูรามแล้วครับแม่คุณจอมเนี่ยห่างหายไปนานในรายการ DB เพราะว่าติดแข่งโปรลีกแล้วครับช่วงนี้เป็นอีลีกไทยแลนด์เนาะใคร ยังไม่ได้ไม่เคยดูก็ไปลองไปติดตามกันได้นะครับมีแต่นักแข่งชั้นนำทั่วประเทศแล้วครับนักกีฬา e-สปอร์ตอาชีพทั้งนั้นนะสำหรับโปรลีกไทยแลนด์ เอาละครับคู่รอบรองชนะเลิศครับอินเตอร์เจอกับบาร์ซ่าคู่นี้เหมือนกับชีวิตจริงเลยครับในรอบรองชนะเลิศ ยู ซี แอล นะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกันในชีวิตจริงแหละครับอินเตอร์กับบาร์ซ่าเป็นอินเตอร์นะชนะไปตอนนั้น สกอร์รวมแหละครับแปดต่อเจ็ด แล้วก็มาเจอกันในรายการ DB ครับคุณจอมเจอกับคุณเอิร์ธเอาละเว้ย มาที่ปูโยครับเปลี่ยนออกมา ด้านซ้ายที่กุนเด้ ตั้งเป็น ซี บี นะครับสำหรับกุนเด้ยังประคองกันอยู่แล้วครับทั้งคู่ยังไม่มีจังหวะยิง มาที่กาบี้ครับม้วนมาสวยฝั่งคุณเอิร์ธเอาละเว้ยจะนับหนึ่งได้หรือไม่ครับเซโกบุตเกตวนซ้ายวนขวาคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ มาที่เบลติครับ ดูกันว่าจะเจาะยังไงครับเกมรับของคุณจอมเล่นหลังสามแล้วนะถือว่ามีพื้นที่แล้วครับเอาแล้วครับลูกนี้จี้สุดเส้นหรือเปล่าลองคอร์สเข้ามาก็ยังติดบล็อกจังหวะสองลองคอร์สอีกครั้งหนึ่งมาที่เอโต้ก็ยังขึ้นโหม่งไม่ได้ครับจะเป็นเกมสวนของคุณจอมแล้วครับเอาแล้วครับมาสามต่อสามอาเดโนส่งต่อให้กับบาโจลูกนี้ปั๊มกันอยู่จังหวะสองมาอยู่ฝั่งบาร์เซโลนาอีกแล้วเฮ้ยมาที่ซามูเอลโต้ครับโยนครับจับดึงครึ่งพลิก double touch ลูกนี้ก็ยิงฝืนยิงไปหน่อยครับไปติดบล็อกสกอน มาต่อครับอาเดโน ทั้งคู่เนี่ยก็เน้นตำนานเนาะทางบาร์เซโลนาของคุณเอิร์ธแล้วก็เอ็นเตอร์มิลานของคุณจอมแล้วครับ บาโจอีกครั้งหนึ่ง ติดคุณเด้ครับ ใบย่าเตะยาวขึ้นหน้ามา เอาละครับคุณจอมยังไม่มีจังหวะยิงเลยครับตอนนี้ยี่สิบนาทีผ่าน มาที่เบลติอีกครั้งหนึ่งครับจี้ไปสุดเส้นแล้วครับใช้ความเร็วมาที่เลนเมซี่เอาละครับได้สายได้สายลูกนี้วนออกมาไม่ยิงไม่ยิงโอ้โหจะจ่ายเข้าในมาแต่ก็ติดซีดอฟซะก่อนเอาละครับคุณจอมแล้วก็โอ้โห เตะยาวขึ้นหน้าไปเลยครับฝั่งคุณจอม เป็นบอลตั้งเตะเข้ามา ของบาร์เซโลนาคุณเอิร์ธ วิกตอร์บายา เอาละครับงัดยาวๆขึ้นหน้ามา มาที่กาบี้ครับบอลลั่นนิดนึงจังหวะสองยังเก็บได้ดีครับแทงช่องออกมาติดเปียโลเอาละครับคุณจอมจะได้สวนบาโจจี้ออกมา เดี๋ยวเปโลจับดึงครึ่งพลิกตอกส้นมาสวยเอาละครับเล่นวันซูกันสั้นๆส่งแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปมาที่เดลเปโลเอ้ยเปโลครับขออภัยจังหวะนี้บอลยังอยู่ฝั่งคุณจอมเซนติเบิลออกมาติดกาบี้โอ้โหยังไม่ได้จบเหมือนกันนะฝั่งคุณจอมจะเป็นเกมสวนของคุณเอิร์ธแล้วครับจังหวะนี้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งเลือกมาด้านขวาที่เปรดี้เอาละเว้ยจับจังหวะแรกได้สวยแล้วก็หลุดมาสองสองมีลองปาดเข้ามาโอ้โหก็ยังอยู่แล้วครับโอ้โห ยังจบไม่ได้ฝั่งคุณเอิร์ธแต่เป็นเกมสวนกลับของคุณจอมแล้วครับจังหวะนี้มาที่บาโจจับดึงครึ่งพลิกโอ้โหสีดานเทิร์นไปเข้าทางแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะฝั่งคุณจอมยังจบไม่ได้ เดนเมซี่ครับม้วนมา ลองงัดมาโยนครับจะได้หรือไม่ลูกนี้แม่ก็ลึกเกินไปครับ ซัมเมอร์ แม่ซัมเมอร์เนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเซฟลูกยิงลามินยาเมาซะเยอะเลยนะ ถือว่าชนะได้เพราะซัมเมอร์แล้วครับในรอบรองโคตรเหนียวนะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับในชีวิตจริงแหละครับรอบรอง ยู ซี แอล ถือว่ามันมากนะคู่นั้นรอบรองชนะเลิศเอาละลองงัดมายังไม่ผ่านฝั่งคุณจอมนะครับคุณจอมก็ลองงัดไปลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านฝั่งคุณเอิร์ธเอาเลยเว้ยลูกนี้เมสซี่ม้วนมาสวยโยนครับจับดึงครึ่งพลิกซ้ายมีเติมขวาไม่แต่งลูกนี้เลือกจะเล่นยากติดแล้วครับเอาละเว้ยจะเป็นเกมสวนของคุณจอมโยกมาสวยลูมินิเก้จ่ายช่องออกมาที่บาโจหลุดเดียวมาสองต่อสอง สองต่อสองจะเล่นยังไงโอ้โหก็ยังกินปูโยไม่ได้เกมนี้ ยังคุมเกมรับได้ดีฝั่งคุณเอิร์ธ แม่ สี่สิบนาทีผ่านยังรับมือได้ดีนะ รับมือคุณจอมได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วสำหรับคุณเอิร์ธ ไปกันต่อ บาโจตวัดออกมาจ่ายออกมาไม่ดีครับกาบี้ลูกนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันคุณจอมจะเป็นเพลย์นี้ลูมินิเก้ double touch ปั่นโค้งเอาดิ นับหนึ่งแล้วครับจากคาวายลูมินิเก้ เป็นคุณจอมกระทาแล้วครับอินเตอร์มิลานขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหโอกาสครั้งแรกของคุณจอมครับลูกนี้ เดี๋ยวดูภาพช้านะครับจากมาแล้วก็ตอกส้น double touch ปั่นโค้งเหรอครับโอ้โห signature ของคุณจอมเลยนะ double touch ปั่นโค้งเนี่ย เอาละครับดูนะครับตรงนี้ตอกส้นมาแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับลูมินิเก้โยกนิดนึง double touch ครับ โอ้โหคมจัดครับลูกนี้เอาละครับโอกาสครั้งแรกของคุณจอมก็ขึ้นนำไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ คุณเอิร์ธเนี่ยมีโอกาสเยอะนะแต่ว่ายังทำไม่ได้แหละครับแต่ลูกนี้จ่ายเสียไปแล้วครับโดมินิเก้ตัดออกมาจะนับสองได้หรือไม่จี้ไปตีวงกว้างออกมาแล้วก็ไปต่อโดมินิเก้ลูกนี้ได้เลือกแปนิ่มๆโอ้โหสองเฉยครับ จากคาวาโดมินิเก้คนดีคนเดิม สองลูกรวดครับในท้ายเกมของครึ่งแรกเนาะ โอ้โหแป๊บเดียวครับดูนะครับตรงนี้จี้ออกมาแล้วก็ตีวงกว้างไปครับแล้วก็ตัดเข้าในมาลูมิเก้แล้วก็เลือกจะยิงดื้อๆเลยครับลูกนี้ เอาละครับเป็นคุณจอมกระทาบขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ โอ้โห แม่คุณเอิร์ธเนี่ยมีโอกาสเยอะนะในช่วงประมาณสี่สิบนาทีแรกครับแต่ว่าทำไม่ได้นะ สุดท้ายก็เป็นคุณจอมแล้วครับขึ้นนำไปแล้วครับสองลูก เอาละเว้ยจะเป็นงานหนักสิ่งหนักมากของคุณเอิร์ธแล้วครับมาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ครับบาร์เซโลนา แม่ หน้าจอเนี่ยเป็นของคุณเอิร์ธนะครับแล้วก็จะชี้แจงนิดนึงถ้าใครถามหาหน้าจอของคุณจอมกระทาเพราะว่าคุณจอมกระทาเนี่ยเล่นใน iPad นะแล้วก็ อัดคลิปเนี่ยมันกระตุกมากๆนะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เลยเอาคลิปของคุณเอิร์ธมาให้ชมกันนะครับผม เอาละครับมาชมเกมกันต่อในครึ่งหลังสลับฝั่งกันไปเรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นบอลฟาวไปครับ ใครทำฟาววะนะ เป็นฝั่งคุณจอมกระทาแล้วครับที่ทำฟาว เป็นลูกฟรีของบาร์เซโลนาครับคุณเอิร์ธจะเล่นยังไงเลือกจะเล่นสั้นมาที่เซโก้บุตเกตครับ วนซ้ายวนขวาก็ยังไม่เร่งไม่รีบเหมือนเดิมครับลองจ่ายออกมาติดเซนติ ลูกนี้คุณจอมจ่ายก็ติดเหมือนกันครับมาที่เปรดี้ครั้งหนึ่งมาดูกันว่าจะตีไข่แตกได้หรือไม่โอ้โห ยังอ่านได้ทันเวลาพอดีครับฝั่งคุณจอมเอาเลยเวลาเบียบเกมขึ้นมามาที่เซนติซ้ายมีเติมขวามีแต่งเลือกฝากมาตรงกลางแล้วก็บาโจต่อเซนติเบิร์นวันซูเป็นสามเหลี่ยมลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเอาแล้วครับยังขึ้นสามไม่ได้จะเป็น play ของคุณเอิร์ธแต่ลูกนี้จ่ายเสียไปเหมือนกันบอลมาอยู่ฝั่งคุณจอมอีกครั้งหนึ่ง fake shot หนึ่งจังหวะเอาเลยเว้ยเบิร์นวันซูสามเหลี่ยมชิงกันสวยลูกนี้เซนติลองงัดมาที่บาโจเอาบอลลงแล้วก็โอ้โหล้ำหน้าไปก่อนนะแม่ เบิ้ลวันซูกันอย่างสวยเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่ามันล้ำหน้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับลูกนี้ ทำให้ยังขึ้นสามไม่ได้ฝั่งคุณจอม ตั้งเตะขึ้นมาวิตอร์ไบย่าบาร์เซโลนาแล้วครับเป็นตำนานนะโคตรนานนะคนนี้ เปรดี้ครับเซโกบุตเกต เบลติ จี้ออกมาด้านขวาจะเล่นยังไงไปสุดเส้นหรือเปล่าแล้วครับเลือกคอร์สโค้งๆเข้ามาได้ tap in แล้วก็ชนเสายังอยู่โอ้โห ยังครับยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับผม ยังแค่ศูนย์เท่านั้นนะฝั่งคุณเอิร์ธโอ้โห เข้าทำสวยมากครับเมื่อกี้แต่ว่าบอลมันไปชนเสาแล้วครับของซามูเอลเอโต้ เอาเลยเว้ยยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับเป็น play ของคุณจอยอีกครั้งหนึ่งลองงัดมาที่ซีดอฟเอาบอลลงได้สวย double touch โยกเข้าในมาซีดอฟเล่นยังไงจ่ายออกมาที่บาโจดึงจังหวะบาโจบาโจ โอ้โหโคตรนิ่ง โคตรสุดครับแม่ <laughs> มันหลอกคนภาคจัดแล้วเมื่อกี้ดูนะครับลูกนี้จ่ายมาลาโจจังหวะแรกไม่ยิงดึงซ้ายดึงขวาแล้วก็ double touch อีกครั้งหนึ่งแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปเลยครับ โอ้โหนิ่งจัดครับ เดี๋ยวดูนะครับจ่ายออกมา แล้วก็บาโจดึงหนึ่งจังหวะโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ double touch แล้วก็แปไปที่เสาสองตรงนี้ เอาละครับเป็นคุณจอมกระทาแล้วครับ ราชา double touch ขึ้นนำไปแล้วครับสามประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ในนาทีที่ห้าสิบเก้าเอาเลยเว้ยโอ้โหนี่ห่างไปแล้วครับตอนนี้จะเป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณเอิร์ธมาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ครับ ช่องว่างเพียงแค่สามตรงครับตอนนี้เอาละครับลูกนี้ซีดอฟ จ่ายติดอีกแล้วอาเดโนลูมินิเก้เบิ้ลกันสั้นๆลองงัดมาที่อาเดโนหลุดเดียวมาจะนับสี่ได้หรือชิปเอ้ยยังอยู่โอ้โห ยังครับยังขึ้นสี่ไม่ได้โอ้โหเขาเรียกว่าชิปหาไม่เจอครับตรงนี้ชิปหาไม่เจอเว้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะโล่งๆครับไปชิปสังงานครับแต่ว่าบอลมันข้ามคานเอาละเว้ยบอลมาอยู่ที่เปรดี้ครับมาชมเกมกันต่อ โอ้โหเมื่อกี้ <laughs> สีดาวครับเปลี่ยนออกมา เบิร์นวันซูกันสั้นๆครับ มาที่เวลาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหจังหวะเดียวโคตรไวครับฝั่งคุณจอมเซนติดึงจังหวะนิดนึงจ่ายช่องออกมาติดเอาละครับจะเป็นเกมสวนมาที่กาบี้โดนปั๊มไปลูกนี้บอลมาอยู่ฝั่งคุณจอมอีกครั้งหนึ่งเซนติเอาละครับลูกนี้จี้จี้แล้วก็ไปสุดเส้นใช้ความเร็ว fake shot ลูกนี้จะเปิดหรือไม่ไม่เปิดแล้วก็ล้มไปแล้วฝั่งคุณเอิร์ธลูกนี้จี้เข้ามาซี่เซนติชนเสายังอยู่ซ้ำซ้ำชิปลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห สี่ศูนย์ครับจากอาเดรียโน โอ้โหคุมกำมับกันเป็นแถบครับดูนะครับลูกนี้ fake shot แล้วก็ล้มไปเลยครับ แล้วก็จี้มายิงยัดดื้อๆแต่ชนเสาจังหวะสองมาที่อาเดโนยืนแล้วก็ชิปเฉยครับฝั่งคุณจอม แม่ เยือกเย็นจัดครับลูกนี้ อะไรครับเนี่ยดูนะครับเซนติครับหลอกไปหนึ่งจังหวะแล้วก็จี้มายัดด้วยขวาเสาสองแต่ชนเสาจังหวะสองเนี่ยเข้ามาที่อาเดโนแล้วครับเลือกจะชิปข้ามหัวไปเลยครับลูกนี้ เอาละครับเป็นคุณจอมกระทาบได้ประตูเพิ่มเติมหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับสี่ตุงสี่ตุงเว้ยเฮ้ย โอ้โหอินเตอร์มิลานครับ ยิงไปสี่เม็ดแล้วครับตอนนี้ ต้องแก้เหมือนกันนะฝั่งคุณเอิร์ธจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับตอนนี้ จะรับแบบเดิมไม่ได้ครับต้องหาประตูตีไข่แตกก่อนนะ โอ้โหถือว่าเข้ามารอบรองชนะเลิศได้เนี่ยแล้วก็เป็นการลงแข่งแบบไม่บ่อยนะนี่คือครั้งแรกครั้งที่สองเท่านั้นสำหรับคุณเอิร์ธแล้วก็เข้ามาเจอในรอบรองคุณจอมกระทาแล้วครับถือว่าเป็นงานหินเลยแล้วครับตอนนี้ก็โดนนำไปสี่เม็ดแล้วครับตอนนี้ สี่ศูนย์ มาดูกันว่าจะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับสำหรับคุณเอิร์ธ เอาละครับกลับมาชมเกมกันต่อ ช่องว่างอยู่ที่สี่ลูกครับตอนนี้มาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ ลูกแรกเนี่ยต้องมาก่อนแล้วครับเพื่อเรียกกำลังใจมาก่อนเอาละเว้ยมาที่ปูโยครับลองงัดมา จังหวะนี้สู้กันอยู่กลางอากาศมงชงไปไปเข้าทางเบโกมี่มาที่ฝั่งคุณจออีกครั้งหนึ่งครับเวียรี่โอ้โหตำนานทั้งนั้นครับอินเตอร์มิลาน แม่อินเตอร์เนี่ยสะสมตำนานดีๆทั้งนั้น full color เต็มไปหมดแล้วครับนักเตะ มาตอบ จากมาที่ฟอร์ลันลองงัดมาที่เปียโลได้โมงชงลูกนี้จังหวะสองบอลมาเข้าทางโรเบโตคาร์ลอสเอาเลยเว้ยลองจะเล่นยังไง fake shot หนึ่งจังหวะจ่ายออกมาที่เปียโลเอาละครับลูกนี้จี้มา fake shot อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนจิ้มไปครับกาบี้จะเป็นเกมสวนกลับแล้วครับลูกนี้เบิร์นวันซูลามีนยาเมาเด็กหนุ่มเยลาลูกนี้ก็จ่ายไม่ดีเหมือนกันจ่ายไปติดจะเป็นเกมของคุณจอมอีกครั้งหนึ่งซามูเอลเอโต้จับดึงครึ่งพลิกโยก double touch มาสวยโรเบโตคาร์ลอสดึงจังหวะงัด run and chip มาลูกนี้งัดเข้ามาแล้วก็ ยังไง ยังไง เป็นลูกเตะมุมเลยครับโอ้โห กว่าจะมาเอาละครับได้ลูกเตะมุมอีกครั้งครับฝั่งคุณจอมกระทาเลือกเล่นสั้นมาที่เอโต้ fake shot หนึ่งจังหวะติดลามีนยาเมาเด็กหนุ่มยะลาจ่ายออกมาก็ไม่ดีเหมือนกันติดคานาวาโรอีกครั้งหนึ่ง fake shot แล้วก็ไปต่อดึงหนึ่งจังหวะม้วนซ้ายม้วนขวาจับดึงครึ่งพลิกเอาละเว้ยซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งเลือกจะไม่ส่งแต่ลูกนี้โดนตัดไปแล้วครับมาที่ซิเกิลบดเกตชิงพื้นที่กับลามีนยาเมาเด็กหนุ่มยะลามาแล้วครับจ่ายเข้าในมาโรนัลดินโยติดเซฟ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 ยังครับยังตีไข่แตกไม่ได้โอ้โหยังแค่ศูนย์เท่านั้นโอ้โหได้ยิงจ่อๆแต่ว่ามันไกลไปหน่อยแล้วครับทำให้ยังไม่ผ่านมือไว้เฮ้ยเอาละครับลูกนี้จี้ออกมาฝั่งคุณจอมแซงเฉยครับเอโต้ fake shot ดึงหนึ่งจังหวะ run and chip เข้ามาลูกนี้ติดเซฟแล้วก็จังหวะสองซ้ำซ้ำติดเซฟอีกครั้งหนึ่งซ้ำอีกทีไม่เหลือเป็นห้าเมตรแล้วครับเกมนี้ ของคุณจอมกระทา จากซามูเอลเอโต้นะครับโอ้โห ดูนะครับลูกนี้งัดมาแล้วก็ปัดออกมาจังหวะสองมงซ้ำไปแล้วก็ติดเซฟจังหวะดาบสามเนี่ยก็ไม่เหลือครับโล่งๆเอาละครับเป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับที่คุณจอมขึ้นนำ โอ้โหเป็นประตูปิดฝาโลงแล้วครับแบบนี้ เอาละเว้ย เอาใจช่วยคุณเอิร์ธแล้วครับตอนนี้จะมีประตูตีไข่แตกอีกหรือไม่ครับ จ่ายออกมาไม่ดีครับบอลมาอยู่ฝั่งคุณจอมกระทายอีกครั้งหนึ่ง คุณเดฟ พุดเกตเปลี่ยนออกมาด้านซ้ายโรนัลดินโญ่จ่ายเข้าในมาเปรดี้เอาละเว้ยจะตีไข่แตกได้หรือไม่เป็นกำลังใจให้ครับตอนนี้โรนัลดินโญ่จี้หยุดหนึ่งจังหวะลองงัดมาที่กาบี้ที่เซฟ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 ยังอยู่เว้ยเฮ้ยโอ้โห ยานซัมเมอร์โคตรเหนียวครับแม่เหมือนเหนียวเหมือนในชีวิตจริงเลยนะ ยิงยังไงเขาไม่เข้าครับเกมนี้เอาละครับทดสี่นาทีครับ four minute time ต่อจากนี้ไปคุณจอมมาอีกแล้วจ้าลูกนี้จี้เข้าในมาจังหวะนี้ยาวเกินไปทำให้ยังขึ้นดกไม่ได้จะเป็นเกมสวนแล้วครับลามีนยาเมาตวัดจังหวะเดียวกาบี้ลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับเบโกมี่แล้วก็หมดเวลาครับ สรุปว่าเป็นคุณจอมกระทาที่ชนะคุณเอิร์ธไปได้ห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับตีตัวเข้าไปรอชิงในซีซั่น Full Color ได้สำเร็จเดี๋ยวไปรอชมกันในคลิปหน้านะครับว่าคุณจอมคทาจะชิงกับใครล่ะครับในซีซั่นนี้โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ